สายที่มารออยู่นะครับเป็นสายของคุณกิ๊กครับคุณกิ๊กปัจจุบันอายุ32ปีคุณกิ๊กบอกว่ามีประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองครับเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นที่ค่ายทหารแห่งหนึ่งย้อนกลับไปเนี่ย11ปีที่ผ่านมาและคุณกิ๊กให้ชื่อเรื่องว่ามาดูว่าใครเรื่องจะเป็นอย่างไรตอนนี้คุณกิ๊กอยู่ในสายกับเราครับสวัสดีครับคุณกิ๊กครับ
สวัสดีครับพี่ฝัน
สวัสดีครับขออนุญาต
ครับผม
รบกวนดึกนิดนึงนะฮะวันนี้
ครับไม่เป็นไร
ครับผมตอนนี้คุณกิ๊กโทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
อ๋อตอนนี้ผมอยู่อยุธยาครับ
ที่นั่นเป็นไงฝนตกไหม
ก็ บางวันนะพี่วันนี้ก็เหมือนครึ้มๆเหมือนจะตกพี่
เออ
อากาศคล่องผมอ้าวนิดนึง
ครับผมยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะอากาศเปลี่ยนๆนะช่วงนี้นะครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
อ่ะ คุณกิ๊กครับเรื่องนี้ค่ายทหารเนี่ยมันสามารถบอกได้ไหมว่าอยู่ที่ไหน
เออเป็นอ้าวได้พี่เพราะว่าเขามีสองกองพันเนาะสองกองทัพ
เอาจังหวัดแล้วกัน ครับ อือฮึ ครับ
ก็เรื่องนี้ ย้อนความไปสมัยตอนผมเป็นทหารเกณฑ์นะครับตอนปี49
ครับ อืมครับ
ครับผมก็ ทำการโดนเป็นทหารเกณฑ์นะก็ทำการหลังจากเข้าไปอยู่เป็นทหารเกณฑ์เรียบร้อยก็จะฝึกประมาณ6 เดือน
ครับ
หลังจากทำการฝึกเรียบร้อยก็จะทำการเป็นแยก แต่ละกองร้อย
อืม
ก็คือผมได้มาตกมาอยู่ในกองร้อยนี้ก็คือของกองพันนี่แหละในกองพันนี้ก็จะมีทั้งหมดประมาณ4-5
ครับ
กองร้อยครับก็ผมมาอยู่กองร้อยนี้
อืม ครับ
ชีวิตประจำวันของทหารเกณฑ์ของกองร้อยผมเนี่ยหนึ่งก็คือก็ตื่นเช้ามาก็จะออกกำลังกายปกติหลังจากนั้นเสร็จก็จะทำการฝึกเสร็จก็
อืม
จะมีการแยกย้ายไปแต่ละหน่วยงานก็คือทางมีจ่าเขาก็มาช่วยงานประมาณนี้พี่
อืม
หลังจากนั้นช่วงเย็นก็จะเป็นการพักผ่อนรีแลกซ์
ครับ
ก็คือจะเราทำการเปลี่ยนเป็นชุดลำลอง
ฮะ
ชุดลำลองของทหารผมก็คือจะเป็นเสื้อยืดเกงขาสั้นแล้วก็เป็นรองเท้าผ้าใบรองเท้าแตะเนี่ยครับแล้วแต่เขาจะพักผ่อนช่วงหลังจาก5
ครับ
โมงเย็นไปแล้วเนาะ
ครับ
เราก็จะออกไป ก็ ผมก็ใช้ชีวิตมาประมาณ รู้สึก จะช่วงที่เกิดเรื่องนี้ก็คือจะ ใกล้จะปลดแล้วล่ะพี่ก็คือขึ้นกองร้อยประมาณสัก2 เดือนไม่ถึง2 เดือนแล้วจะปลดแล้วจะเป็นรุ่นพี่ใหญ่ที่กองร้อยแล้ว
ครับ ครับ
เราก็จะมีการเหมือนคล้ายๆว่าอันนี้คือขอประทานโทษของผู้ฟังด้วยนะครับคือมันไม่ดีคือก็มีการเกเรนิดนึงคือแบบกินเหล้าหน่อยอะไรประมาณนี้ครับ
อือฮึ อืม ครับ
ก็ณวันที่เกิดเรื่องก็คือ ผมว่าผมเนี่ยคือก็จะประมาณนี้พี่ก็ ดึกหน่อยก็เราก็จะเดินดูน้องๆอะไรพวกนี้เพราะว่าเขาจะมีจ่าเวรอยู่คนหนึ่ง
อืม
หลังจากทำการที่แบบตอนเช้าแล้วก็จะทหารเนี่ยพวกจ่าพวกอะไรนะก็จะอยู่ครบหลังจากทำการออกเวรแล้วเนี่ยเขาจะมีจ่าเวรอยู่คนเดียวที่คอยดูแลพวกผมเนี่ย
ครับ
หลังจากนั้นก็คือจ่าเขาก็เป่านกหวีดนอนเขาก็จะไปที่พักของเขาก็คือก็จะห่างจาก ทางที่โรงนอนผม
ครับ
ก็พอสมควร
อือฮึ
ผมจะเล่าลักษณะของโรงนอนทหารก่อนว่า เดินเข้าไปในบริเวณกองร้อยหันหน้าเข้ากองร้อยนะครับ
ครับ
ซ้ายมือจะเป็นของบก.ร้อยก็คือพวกออฟฟิศของผู้ทหารเขาก็คือของ
ครับ
ขวามือของผมก็จะเป็นโรงนอนของพวกผม
อืม
ลักษณะจะเป็นโรงนอนของพวกผมนี่คือจะมีต้องเป็นเหมือนเป็นโรงเรียนใช่ไหมพี่ก็คือเป็นบ้านแต่
อืม
มันเป็นแถวยาวเลยอะ
อื
ประมาณเนี้ยพี่ครับผม
มๆๆๆๆครับ
ก็จะมีทั้งหมด2ตึก1แล้วก็ห่างจากตึก1ไปเนี่ยประมาณสัก10 เมตรเป็นตึก2
เออ เออ
แต่ละตึกเนี่ยคือก็จะมี2ชั้น
ครับ
ใช่พี่ก็ชั้นหนึ่งก็จะนอนได้ประมาณ40คนอะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับ
ก็ผมจะอยู่1ตึก2ก็จะเป็นพวกเหมือนรุ่นน้องอะพี่
อืม
ชั้น2ก็จะไม่ค่อยมีไม่มีใครอยู่เพราะว่าเขาปล่อยร้าง
ครับ
กองพันผมเนี่ยคือ ประวัติก็คือเห็นเขามีตั้งแต่สมัยสงครามโลกแล้วพี่ก็จะมีพวกโรงนอนเก่าๆร้างๆที่แบบว่าสมัยนั้นอ่ะก็คือเขาจะปล่อยทิ้งผุพังอะไรเงี้ยพี่ก็จะใช้แค่ที่มีแค่ทหารปัจจุบันเฉย จุดที่เกิดเรื่องก็คือระหว่างที่โรงนอน1กับ2เนี่ย
อืม
เยื้องไปด้านหลังนะพี่ก็คือเยื้องไปโรงนอนของด้านหลังของที่1เนี่ยก็จะเป็นโรงนอนเหมือนเก่าเหมือนกันแต่มันเป็นโรงนอนเก่า
ครับ
เก่าก็คือเก่ามากก็คือไม่สามารถเข้าไปพักได้คือเขาจะปล่อยเป็นที่เก็บเหมือนเก็บวัสดุเก่าอะไรมากกว่า
ครับ
ประมาณเนี้ยพี่ ก็ ที่นี้ก็คือจะเป็นที่ประจำของพวกผมคือประมาณว่า ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรืออะไรเงี้ยจะไปนั่งเล่นกันมั่งอะไรมั่งอะไรพวกเนี้ยพี่
อืม
ก็นะที่ เกิดเรื่องก็คือผมใช้ชีวิตอยู่ประมาณเกือบนั่นอ่ะ2 ปีก็คือผมก็ไม่คิดว่าผมเป็นคนไม่กลัวผีแล้วด้วย
ครับ
ก็เลย ไม่ค่อยเท่าไหร่ก็ไปเที่ยวไปนั่งไปอะไรเงี้ยณวันนั้นก็คือก็ ขึ้นไป กินเหล้ากัน ลักษณะการขึ้นก็คือบันไดจะมีประตูเงี้ยแต่คือเขาจะปิดล็อกก็คือเขาจะล็อกคอโซ่เลยเขาไม่เข้า
ครับ
ครับผมก็ทั้งผมก็คือมีการแอบเข้ากันไปประมาณ 4 คน
อืม อืม
โดยการปีนทางหน้าต่าง เพราะว่าโรงนอนของผมเนี่ยคือที่ตึกเนี้ยคือมันไม่สูงพี่ก็คือบันไดแค่ประมาณสัก10 ขั้นเองมั้งพี่ก็คือเอามือก้าวไปแง้มหน้าต่างบานนึงออกเนี่ยแล้วเราก็ทำการปีนเข้าไป
อืม
แล้วก็นี่แหละพี่ก็คือมีเหล้าไปอะไรเงี้ยก็คือมีเตรียมมันมาคือให้น้องหรือฝากเขาซื้ออย่างเงี้ยแล้วก็จะมีเทียนอยู่เล่มเดียว
ครับ
ครับผมก็คือมันไม่มีแสงสว่างเนาะเราก็ไปอะไรเงี้ย
เออ
ก็พวกผม เป็นคนทำหามหน่อยคือเป็นคนไม่ค่อยกลัวแต่ก็ไม่ได้ท้านะพี่ก็นั่งกินกันไปแม่อะไรเงี้ยแล้วผมเป็นคนแบบ
เออ ครับ
เรียกว่ากินมั่งคุยมั่งก็เลยคิดว่าตัวเองไม่เมามากนะก็เลยก็กินไปใช้เวลา
ครับ
ก็พอสมควรพี่ก็ระหว่างการกินก็จะคุยกันสัพเพเหระไอ้หนึ่งก็คุยเรื่องผีบ้าง
อืม อืม
นี่บ้างอะไรเงี้ย บางมีเพื่อนอยู่คนนึงเขาก็ถามผมว่าแล้วมึงไม่กลัวไงผีเผลอผมโอ้ยไม่กลัวแล้วบ้าไม่มีแบบ คนเรามันจะเจอผีลักษณะการเจอคือมันอยู่ที่ดวงคนมากกว่าว่า บางทีตั้งใจจะไปหาจะไปดูไม่เจอแต่บางทีแบบไม่ได้ตั้งใจอยู่ก็เจอก็มีอะไรประมาณเนี้ยมันก็บอกระวังเดี๋ยวมึง
ครับ
แล้วก็นั่งกินไปเรื่อยเปื่อยอะไรเงี้ยแล้วก็เรา ก็ เผลอคือเหมือนผมเผลอหลับนะผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดสาเหตุอะไรคือเหมือนไม่เมานะก็คือเหมือนคล้ายๆว่ามันก็ไม่เชิงว่าไม่
เออ
หลับไปคือมันง่วงมันอะไรด้วยก็เลยดึกอะไรเงี้ยก็ว่าเอ้ยมัน พอมันครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วไงเดี๋ยวก็เราก็ต้องทำการเหมือนเตรียมตัวแบบสวนสนามเพื่อเราแบบรอปลดอะไรเงี้ยมันต้องเข่งแล้วอะไรเงี้ยเราก็
เออ เออ
ดื่มนิดหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วงนั้นน่าจะเวลาประมาณเกือบ 2:00 แล้วล่ะ
ครับ
ครับผมก็เหมือนเผลอหลับก็คือหลับตรงนั้นเลยก็คือเพราะว่า
อืม
เราเมื่อก่อนเนี่ยก็คืนผมก็เคยมานะก็มานั่งกินมาอะไรเงี้ยช่วงอะไรเงี้ยเราก็ไม่เห็นเจอไม่อะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็มีนะวันนั้นก็คือก็หลับ เพื่อนไอ้สามคนเนี้ยเราก็ คิดว่ามันก็คงจะดื่มกันต่ออะไรเงี้ยคงจะแบบก็บอกกันอยู่ว่าเช้าเว้ยอะไรวันนั้น แล้วก็ปล่อยแล้วก็หลับนอน ลักษณะการนอนของผมเนี่ยก็คือความด้วยแบบเราก็นอนเหยียดยาวเลย
ฮะ
เพราะว่าเหมือนห้ามหามแล้วก็ มันกลัวเปื้อนกันแล้วอย่างเงี้ยก็นอนกันเลยก็นั่ง ปุ๊บมันก็คุยกันแล้วก็หลับพอหลับไป เหมือนอากาศมันร้อนนะพี่ก็คือเราก็มาแอบกินเนาะเราก็
เออ เออ
ทำการผมเป็นคนประเภทที่ว่าใส่ผ้าติดตัวตลอดแต่วันนั้นก็คือเหมือนดวงคนมันจะโดนผีก็คือก็ไม่รู้นึกยังไงถอดพระออกมันคัน
อืม ครับ
เหมือนมันคันมันเป็นโซ่เลสไอ้สร้อยเลสเนี่ยแล้วก็ถอดวางไว้ข้าง ปุ๊บแล้วก็นอน แล้วขณะการนอนคือผมจะเอามือสองข้างของผมเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยมาก่ายบนหน้าผาก
อืม
ก็นอนเหยียดยาว
อืม
แล้วก็หลับ มันไม่เชิงว่าไม่รู้เรื่องนะหลับไปได้สักพักหนึ่งมันเหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่นเพราะเราก็ระแวงอยู่แล้วด้วยว่าเอ้ยเดี๋ยวจ่าจะมาไหมหรือว่าอะไรยังไง
อืม เออ
จังหวะนั้นเองคือตาผมลืม ปุ๊บคือผมมองเห็นว่าไอ้ทางที่หน้าต่างบานเนี่ยคือมันเปิดในบานเดียวเนี่ย
ครับ
ผมเห็นว่ามีลักษณะคือเป็น ผู้ชาย
อืม
ใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นก็คือเป็นชุดลำลองของแบบพวกผมเลยแหละ
อืม
ลักษณะเห็นของผมคือไม่ไกลนะพี่ก็คือจากผมที่ตั้งกินแล้วหน้าต่างเนี่ยก็ประมาณไม่ถึง5 เมตร10 เมตรเองมั้ง
ฮะ
ก็ ผมมาเห็นแล้วล่ะ เขาลักษณะคือค่อยๆ เหมือนใจเย็นนะพี่แบบพูดค่อยๆก้าวมาทีแบบก้าวมาจากค่อยๆก้าวมาข้ามมา
เออ
ผ่านหน้าต่างมาปึ๊ก
เดี๋ยวเหมือนเขาปีนขึ้นมาตรงหน้าต่างเหรอ
ปึ๊ก ใช่ใช่เลยพี่อุ้ยขนลุกจริงๆที่ผมคิดว่าที่เจอมาก็คือพีคสุดอันนี้แหละก็คือปีนค่อยปีนมา
อา อาอา ครับ เออ
ปุ๊บไอ้ตาคือเรามองแล้วเราก็
เออ
หันมามองกลุ่มเพื่อนว่า
เออ
เฮ้ยยังอยู่คือผมนอนแล้วก็มองคืออ้าวเพื่อนไม่อยู่แล้ว
อืม
คือเพื่อนไปแล้ว ผมก็หันไปมองทางคนนั้นอีกว่าแบบเฮ้ยใครอ่ะ
เออ
ก็คือใครละไอ้เราก็ยังคิดว่า คือไอ้ใจคิดว่าคงไม่น่าจะใช่เพื่อนเพราะว่าหุ่นเนี่ยคือมัน โอตัวใหญ่พี่
อืม
คือเป็นผู้ชายตัวใหญ่ใหญ่ถึงก็แบบ ล่ำหนาตึ๊บเลยก็คือ
ครับ
แต่ เป็นลักษณะคือเราไม่รู้ว่ามืดนะแต่ผมว่ามันน่าจะดำเนี่ยค่อยๆก้าวมาทีละก้าวอ่ะ
อืม เออ
ค่อยๆเดินมาหาเรา
เออ
ลักษณะนั้นคือใจเราคิดว่าพอใกล้ถึงผมเนี่ยลักษณะประมาณสัก 2-3 ก้าวมั้ง
ครับ
ตอนนั้นคือผมคิดว่ามันไม่ใช่คนแล้วล่ะ
ทำไมอะ
ก็คือหนึ่งคือดึกเวลานั้นเนี่ยคือมัน
อืม
ไม่น่าจะเป็นคนหนึ่งถ้าเป็นเพื่อนต้องเรียก
ครับ ครับ
ตะโกนเรียกชื่อหรือเอ่ย
เออ เออ
สองและเขาเดินมาแบบ หุ่นก้านมันไม่น่าใช่คนนะพี่คือมันหนาแล้วมันสูงกว่าคนปกติ
อ๋อๆคือมันตัวใหญ่มากกว่าปกติถูกไหมอืมๆ
ใช่พี่แล้วมัน เราก็ พยายามเหมือนจะลุก
ครับ
เพื่อว่าเฮ้ยใครอะไรประมาณนี้
เออ
นั่นแหละคือผมได้รู้ว่า ไม่ใช่คนตรงนี้แบบผมลุกไม่ได้
เราลุกไม่ได้
ได้แต่มองเขาอย่างเดียวใช่พี่
เราลุกไม่ได้เหรอ
มันเหมือนมันช็อกหรือมันแข็งยังไงไม่รู้
อาๆอาๆครับ
ผมพยายามทุกอย่างนะว่าผมลุกไม่ได้ มือทุกท่าเหมือนเดิมหมด
เออ
เอามือก่ายหน้าผากเหมือนเดิมทุกอย่าง แล้วเขาก็ค่อยก้าวมาถึงจนถึงตัวผมอะตอนนั้นคือผม
อืม
ขนหัวอะไรผมทุกอย่างหมดแล้ว
อา
แต่ผมทำอะไรไม่ได้แล้ว
ครับ
พี่นึกภาพตามนะเขามาค่อมตัวผม
อืม
แต่ยังไม่นั่งนะคือยืนค่อมผม
อ้อ
แล้วเขาเอาใช้มือมือเดียวเนี่ย กำมือผมสองมือที่ว่าผมไขว้หลังไขว้มือไว้เนี่ย
อา
แล้วเขาก็ก้มหัวก้มหน้าเขานะมามองผม
อา
ตอนนั้นน่ะคือที่ชัดมากคือหน้าตาแดงมากเลยสอง
อา
ตาจำได้ติดตาเลยห่างจากผมแค่ฝ่ามือเดียว
อาๆๆ
หน้าแบบคือเห็นแต่ลูกตาแบบดำมากเลยพี่แล้วแบบณตอนนั้นก็คือสิ่งที่จำเข้ามาในหัวตอนนั้นคือ
เหรอ
เนี่ยผมเป็นคนชอบฟังก็เรื่องผีเกี่ยวอะไรเขาก็บอกคนนู้นก็เล่าไว้ท่องนะโมแผ่เมตตา
ครับ ครับ
อะไรพวกเนี้ย ท่องนะพี่แต่ลักษณะการท่องของผมก็คือพี่ก็จะคำว่าคำนี้บทนี้ประโยคนึง
เออ เออ
บทนี้คำนึงคือมันเหมือนยำมาพี่เอามารวมกันหมดคือมัน
เออ คืออารมณ์ อารมณ์มันแบบมันเหมือนกระเจิดกระเจิงแล้วพยายามจะรวบรวมสมาธิตัวเองพยายามจะจำท่องสดบทสวดมนต์อะไรทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเลยแต่ว่าตอนท่องออกมาเนี่ยตอนนึกออกมาเนี่ยมันสเปะสปะไปหมดถูกไหม
ใช่พี่ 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 ใช่พี่คือมันทำอะไรไม่ถูกแล้วคือมันแบบ
เออ ครับ
แล้ว คือพูดเหมือนพูดกับเขาในใจนะว่าพอเรารู้ว่าเราท่องไม่ได้แล้วมันเราก็บอกแบบ ในใจคือแบบ
เออ
อย่าทำผมเลย
เออ
คือผมไม่รู้จริงผมขอโทษ
เออ
เขาก็ยังจ้องโอ้ยจ้องคือลักษณะตาแดงแล้วพี่เคยเห็นคนมองแบบ เหมือนเราแบบเราทำอะไรผิดแล้วคนเขม็งอ่ะเหมือนจ้องเราเงี้ย
เออ เออโกรธโกรธอารมณ์โกรธอย่างนั้นน่ะ
ใช่พี่แล้วตาเขาแดงอ่ะแล้ว
เออเออ ครับ
ลักษณะคือผมน่าจะว่า ไม่น่านานนะแต่ผมรู้สึกว่าช่วงที่ผมโดนผมว่านานมาก
เออ
ผม ไม่รู้ยังไงอยู่ๆมันก็หลุดพลุดออกไปเลย
เหรอ
ผมนึกอะไรยังไงสักอย่างเลยแล้วแบบนี้เนี่ยช่วงผมขอโทษเขาแล้วว่าผมไม่รู้จริงพี่แล้วแบบ
อืม เออ เออ
ผมขอโทษจริงผมไม่รู้จริงครับอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
เขาก็หายปุ๊บไป
เออ
หลังจากนั้นคือ ลุกพี่คว้าพระ
ครับ
หน้าตรงหน้าต่างเปิดกระโดดเลยผมปกติต้องปีนคือมันก็สูงพอสมควรกระโดดเลยคือช่วงนั้นผมไม่กลัวแล้วว่าจ่าจะตื่นมารู้ไหมว่าไปทำอะไรตอนกลางคืนคือไม่กลัวแล้ว
เออ ครับ เออ เออ
พอตื่นปุ๊บก็วิ่งกระโดดเสร็จปุ๊บก็ วิ่งขึ้นไปที่ลงเรือนลงที่พักผมเลย
เออ
ก็ ไปถึงก็ วิ่งขึ้นเลยมันเป็นเรือนไม้นะพี่ก็ตึ๊กตึ๊กตึ๊กปุ๊บก็เข้าที่นอนปุ๊บก็ห่มโปง
เออ
เพื่อนก็ได้ยินเสียงปุ๊บ มึงไปไหนเนี่ยแต่เพื่อนคนนี้คือไม่ได้ไปนั่งกับเรานะก็คือไอ้เพื่อนที่ไปนั่งกับเราคือมันจะอยู่อีกที่หนึ่งอะไรเงี้ยมันคงจะหลับอะไรเงี้ย
เออๆๆครับ ครับ
กูไม่มีแล้ว คุมโปงผมก็นั่งคิดคือติดตามากก็เลยแบบ
เออเออ
สักพักไม่ถึงครึ่งชั่วโมงพี่ก็
เออ
เขาก็เป่าแตรคือตื่นพอดีเลย
เออ
ก็ ยังยืนสั่นอยู่
เออ
แต่ก็คือเหมือนยังช็อกอยู่แต่เหมือนพยายามรวบรวมสติก็ค่อยๆนะพี่ก็ค่อยๆรวบรวมสติก็
ๆครับ ครับ
ทำการก็พอเป่าแต่นอนตื่นอะไรเงี้ยก็ทำการวิ่งอะไรเงี้ย
ครับ
อะไรเรียบร้อยเสร็จก็ มานั่ง อาบน้ำแต่งตัวมานั่งรวบรวมสติแล้วก็ มองไปที่ณจุดนั้นนะคือพ่นไม่ห่างพี่ก็คือโอ้ยก็นั่งพอเขารู้เป็นชาติแล้วก็มองแล้วก็ไม่ห่างแล้วก็มานั่งนึกว่า
เออ
สิ่งที่เจอมันคืออะไร
ครับ
มันยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยพอทำการเคารพธงชาติเสร็จจ่าเวรคนเมื่อคืนเขาก็จะออกเวรปุ๊บก็จะมีจ่าเวรคนใหม่เข้ามาแทน
ครับ อืมๆ ครับ อือฮึ
จ่าเวรคนเนี้ยก็คือผมอยู่กันก็คือแบบค่อนข้างสนิทกับแกหน่อย
ครับ
ก็ มีการแบบเหมือนสอบถามได้ว่า
เออ
จ่าครับก็ เราข้องใจเนาะเราก็จ่าครับ พอดีว่าจะถามอะไรหน่อย
เออ
จะถามอะไรเนี่ยบอก
ครับ
กลับบ้านเมื่อไหร่เงี้ยบอกอ๋อเปล่าครับก็จะถามว่า จ่าไอ้โรงพักไอ้เรื่องโรงนอนข้างหลังอ่ะ มันเก่ามานานแล้วเหรอเขาบอกโอ้ยมันนานแล้วมันตั้งนานแล้วมันต้องทำมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกแล้วอะไรเงี้ยบอก
อืม อืมๆ อืม ครับโอ้โฮนานมากอะฮะ
แล้วใช่ครับแล้วก็
ครับ
มีเมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกว่าจ่าคนเนี้ยเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยคือก็มีทหารมาพักมาอยู่เขาบอกเยอะเต็มหมดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ครับ
อะไรผมก็เลยเขาก็ถามเรื่องเขาก็ถามย้อนผมนะว่าถามทำไมเนี่ยบอก มึงไปทำอะไรมาเนี่ยบอก
เออ
แอบที่เราบอกก็บอกเปล่าครับจ่าไม่ได้ไปกินไม่ได้อะไรไง
เออๆๆๆๆก็พยายาม
แล้วบอก
ไม่บอกจ่ายกลัวจะโดนดุอา
ใช่
ครับ
แต่ก็คือ แล้วก็บอก แล้วเขาก็เล่าต่อบอกด่าเล่าหน่อยผมอยากรู้จริงมันมีอะไรเนี่ยผมแค่อยากรู้เฉยเพราะก็
เออๆ เออ
เห็นมัน แต่เขาก็เล่าบอกว่า
ครับ
ว่านี่แหละก็มีทหารมาพักมาอะไรพวกเนี้ยกับ
อืม
เดี๋ยวท้ายก็ถามย้อนผมอีกว่ามึงเล่ามากูงั้นกูก็ไม่เล่าต่อขอโทษทีนะพี่ภาษาชาวบ้านนิดนึง
เออเออๆได้ๆๆครับอะฮะ
กูก็ไม่เล่ามึงบอกมาก่อนว่ามึงไปไหนมาแล้วมึงเป็นยังไงเนี่ย
ครับ
ก็เล่าให้แกฟังว่าเมื่อคืนก็ นิดหน่อยจ่าไม่แล้วปนเขาก็โดนด่าอะไรเงี้ยแต่เขารู้ไงก็ค่อนข้างสนิทนิดนึงอะไรประมาณนี้เขา บอกว่าแล้วมึงยังไงก็บอก
เออ
โอ้โหจ่าก็เดินมาค่อมผมเลยอะไรประมาณเนี้ยผมก็เล่าให้แกฟัง
เออๆเราก็เล่าเหตุการณ์ให้แกฟังอ้าวแล้วแกว่าไง
แกบอกว่า ตัวใหญ่ไหมล่ะบอกโอ้โหจ่าเบลอเลยตัวยังใหญ่เลยบอกเขาก็ขำนะขำผมด้วย
เออ เออ อาๆ
ผมบอกมึงเอาแล้วกูบอกแล้วเนี่ยควรเป็นไงล่ะ
เออ
แอบไปอะไรเงี้ยบอก ผมก็เลยตาแล้วยังไงเนี่ยเขาบอกคนนั้นเนี่ยมีเป็นที่พักของทหารเก่าแบบพวกมึงนี่แหละแต่เขาอยู่มาก่อนเขาอยู่เยอะ
เออ ครับ ครับ
แล้วมันมีก็แบบ คนนึง เข้ามาคล้ายๆมาขึ้นกองร้อยใหม่แล้วก็เหมือนแบบมีปัญหากับทางบ้านทางเมียเขาแหละ
อืมๆครับ
แล้วเขาเมียเขาคล้ายๆเหมือนแบบนอกใจแล้วอย่างเนี่ยพี่แล้วเขาก็มีลูกด้วยเนาะ ก็เหมือนจะหนีทหารนะพี่ก็คือพยายามจะหนีทหารเพื่อจะไปหาเมีย
ครับ อืม
แล้วก็หนีไปรอบแล้วนะแล้วก็กลับมาแล้วก็เหมือนก็แบบเคลียร์ไม่จบอ่ะพี่คือคล้ายๆเหมือนแบบ
เออ
เราก็ไม่รู้ว่ายังไงคือหนีไปแล้วแล้วกลับมาอีกกลับมานี่ไม่ทำอะไรนะพี่ผูกคอตายที่นั่นนะ
ที่ไหน
<laughs> ที่ผมไปนั่งตรงนั้นเลยขาเขาบอกถูก
อ้าวเหรอ
บอกที่บอกถูกเลยคือแบบ
อ๋อ เออ
บอก มึงโดนแล้วพี่บอก
ครับ
กันนี่แหละจ้าพอเขาเล่าให้ฟังเลยบอกโอ้โหยกมือท่วมหัวเลยบอกโอ้ยผมขอโทษจริงพี่ก็พูดในใจนะบอกเขาก็ขำเดี๋ยววิ่งบอก
ครับ โอ๊ย ครับ ครับ
บอกว่าแล้วเขาผูกคอตายเนี่ยอย่างพวกมึงเนี่ยตอนคืนเนี่ยไปแบบไม่รู้ไม่ใครรู้เลย
อืม ครับ
กระเป๋ารวมตอนเช้าเช็คยอดว่าเอ๊ะมันหายไปไหน ตามหากันก็แบบ
เออ
เอ้ยมันไม่น่าหายไปไหนไงก็คิดว่าคงจะป่วย เพราะว่าเขาเป่าเสร็จปุ๊บก็ต้องทุกคนต้องลงมารวมให้หมดแล้ว
อาถูกต้อง
พอรวมก็เช็คยอดกัน1 2 3ว่าใครไม่มาบอกเอ้ยไปนี่ไปดูด้วย ไอ้พวกผู้ช่วยจ่าเวรก็วิ่งกันไปดู
ครับ
วิ่งกันไปดูก็ ไม่เห็นพอไม่เห็นเสร็จเพราะว่าเตียงแรกคือ ห้องมุมพอดีที่ผมกินกันพอดีเราต้องแอบหน่อยฮะ
อ๋อคือมันถ้าไม่เดินเข้าไปดูมันจะมองไม่เห็นถูกไหมครับอาๆ
ไม่เห็นแล้วพี่ใช่เพราะว่าเราถ้าผ่านเข้าลงผ่านเข้าประตูลงนอนไปเนี่ยมันจะ
ครับ เออ
ถ้าเตียงแรกอยู่ขวามือสุดเลย
ครับ
ก็คือผมก็ไม่รู้ว่าเขาดูไปทั่วหรือเปล่าแต่แบบเดินเข้าไปปุ๊บแล้วก็จะโงกมองไม่เห็นใครอะไรประมาณนี้ก็อาจจะลงมาบอกเนี่ย
ครับ อื มครับผมเออๆๆ
มาเจอตอนพอเป่าวิ่งออกกำลังกายเสร็จ
ครับ
หลังจากนั้นก็จะเป็นแต่งชุดข้าราชการแล้วคือเป็นชุดพรางแล้วพวกเนี้ย
อา ครับ
ทุกคนขึ้นไปพร้อมกันหมดถึงได้รู้ว่าโอ้โหก็คือลิ้นเขาบอก
โอ
จ่าขึ้นไปดูเนี่ยเขาบอ๊กคือลิ้นห้อยแล้วนะ
ย โอ้โฮ
<laughs> คือ เดี๋ยวนะ
ครับ
ผมก็เลยบอกว่าคือชุดนั้นเลยนะที่เขาตายก็บอกว่าเขาเป็นชุดลำลองแหละเป็นเสื้อ
เออ ครับ
ยืดเกงขาสั้น
ชุดที่เราเห็นเลยตอนที่เขาเดินมาหาเราเลย
นั่นเลยพี่ก็เลยคิดว่าแบบ
อืม
โอ้โหเพราะว่าทั้งชีวิตที่เกิดมาผมเคยเกี่ยวกับเรื่องผีผมเจอมาแค่3
โอ้
ครั้งเองนะ
อืมแต่ว่าครั้งนี้ถือว่าถือว่าจะสุดถูกไหม
เพราะว่าผมเป็นคน ใช่พี่ ใช่พี่ผมคิดว่าที่
นี่เป็นสาเหตุก็คงจะเป็นเพราะว่าเราไปทำผิดนั่นแหละไปแอบกินเหล้า
<laughs> ผมก็คิดว่าน่าจะสิ่งนี้แหละ
โอ้แล้วหลังจากนั้นพอรู้เรื่องราวต่างๆเนี่ยเรายัง มีความกล้าไปแอบไปกินหรือว่าไปทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องไหม
ก็ไม่มีเลยนะพี่เพราะหลังจากนั้นพอเจอเคสแบบนั้นเสร็จแล้วเสร็จผมไม่เล่าให้รุ่นน้องฟังเลยนะ
โอ้ ครับ ครับ
เพราะผมคิดว่าผมเนี่ยก็อย่างที่บอกคำหามนิดนึงเหมือนเขาแกล้งอะพี่
อืม ครับ
ก็จะรู้แค่ในกลุ่มพวกผมไม่เฉยแล้วกลุ่มพวกผมก็จะ
โอ้
กระชับคำชับเลยผมจะไปบอกนะมันคล้ายๆเหมือนแบบเฮ้ยเดี๋ยวมันให้มันโดนมั่ง
โอ้โอ้โอ้
อะไรประมาณนี้พี่
ครับแล้วมีรุ่นน้องคนอื่นโดนเหมือนเราไหม
หลังจากปลดมาผมก็ไม่ได้ติดต่อเลยพี่ก็คือเราก็ไม่รู้เลย
หรือว่าเพื่อนคนอื่นไหม เอาเหรอ ครับ
ว่าจะโดนหรือเปล่าแต่ผมคิดว่ามันน่าจะไม่รอดแหละพี่เพราะว่ามันเป็นสถานที่ที่แบบ
อืมอืม ครับ
เหมือนรุ่นต่อรุ่นน่ะ
แล้วมันต้องนอนแล้วมันต้องนอนตรงนั้นด้วย
รุ่นพี่เรา ใช่
ถูกไหมฮะ
ใช่
โอ้ยนะครับนั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ค่ายทหารแห่งหนึ่งแล้วกันแต่ขออนุญาตไม่บอกแล้วกันนะครับว่าที่ไหนเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ครับผม
นะครับวิญญาณที่เขามาปรากฏกายให้เราเห็นเนี่ยตัวคุณกิ๊กเองก็บอกว่าไอ้ใบหน้าไม่เห็นหรอกเห็นแต่ลูกตาเขาสีแดงแล้วจ้องมองเขม็งเลยว่าเขาโกรธเรา
ใช่ ใช่พี่
เพราะว่าเราทำผิด เราไปแอบดื่มเหล้าเราไปแอบทำสิ่งไม่ดีถูกไหมครับ
ครับ จริงครับพี่ใช่
โอ้ยฮะ
โอ
นี่คือเหมือนเขามาเตือนเขามาบอกเหมือนกันว่าอย่ามาทำนะ
้ อ่าน่าจะประมาณเนี้ยพี่
อะไรอย่างนั้นนะ โอ้นี่ก็เลยถือว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งที่ทำให้คุณนั้นเข็ดเลยกับการอยู่ในค่ายทหารตอนเป็น
จริงครับพี่
ทหารเกณฑ์แล้วก็ไม่กล้าทำผิดระเบียบอีกเลยถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
โอ้นี่นะครับเขาบอกว่าคนเราเนี่ยบางทีไม่เจอกับตัวเองไม่รู้หรอก เหมือนที่สุภาษิตไทยโบราณบอกว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาประมาณเนี้ย
ใช่ อ่าจริงพี่อันนี้ใช้สามารถใช้ได้เลยพี่ใช่
เหมือนเลย เออทำให้คุณเข็ดหลาบเลยถูกไหมฮะ
เพราะว่าอย่างที่บางคนนะครับเล่าเรื่องผีผมเป็นคนชอบฟังนะ
เออ ครับ
ก็บางทีก็อยู่ในกลุ่มเพื่อนหรือว่าอะไรเงี้ยก็เล่าเล่าเล่าบางทีเราก็ฟังเพราะว่าเราเป็นคนไม่เจอ
ครับ อืม อืม
แต่เขาไม่ได้ขัดก็คือเราฟังเราชอบอยู่แล้วแต่ก็คือเป็นคนประเภทว่าคิดในใจว่า มันจะจริงเหรอมันไม่น่านะประมาณนั้นมั้งอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออครับผม
แต่ถามว่าบางทีก็ไม่ถือว่าท้าทายนะบางทีก็ว่าเอ้ยเจอนี้มาเงี้ย
อืม
มึง เนี่ยมอเบอร์สองเมื่อเดือนที่แล้วเจอเส้นนี้มาเงี้ยเอ้ยเราบางทีแบบสมมติว่าเราใช้ทุกของแล้วไม่ไปพี่โอ้โหเดือนที่แล้วเจอทีผมก็ไปเองก็ไม่เห็นเจอบางทีก็เดินเนี่ยพี่ก็ไปอะไรประมาณเนี้ย
เออ เอออ่ะมันแล้วแต่ไงมันแล้วแต่คนเราเนี่ยมันแล้วแต่ว่าจะเจอหรือเปล่าอะไรเงี้ยบางทีสถานที่ที่เดียวกัน
ใช่ ก็ผมก็ถึงบอกว่า
ใช่สถานที่ที่เดียวกันแล้วคน
จริงพี่ถึงบอกมันแล้วแต่ดวง
อืม
คน
มันแล้วแต่คนเนาะเออ
หรือว่าการกระทำผิดบาปกรรมเลยหรือเปล่า
ครับ ครับผมอ่ะเอาละฮะนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะคุณกิ๊กนะ
ครับผม
ได้เลยครับคุณกิ๊กไงขอบคุณมากๆแล้วคืนนี้ทำอะไรอยู่เนี่ยทำงานอยู่หรือว่าพักผ่อนแล้ว
พักผ่อนแล้วครับพี่ก็จะรอมาเล่าเรื่องผีพี่ก็ว่าจะถ่ายทอดยังก็พอดีคิดว่าเอ้ยเราก็มีสักเรื่องหนึ่งนี่หว่าอะไรประมาณนี้สักหน่อยครับผม
ครับผม ยังไงขอบคุณมากๆขอบคุณมากที่วันนี้อุตส่าห์สละเวลาแล้วก็ดึกหน่อยนะครับมาคุยให้กับพวกเราแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์กับคุณฟังท่านอื่นได้ฟังกันด้วย
ครับ ครับผม
เอาละครับขอบคุณมากครับกิ๊ก
ครับผมครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับ